วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์กรณีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรว่า การเลือกประธานสภาต้องประชุมให้มีการเลือกภายใน สิบ วัน นับตั้งแต่วันเปิดรัฐสภาในวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ หรือไม่เกินวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะไม่มีการเลือกไม่ได้ เพราะไม่เหมือนการเลือกนายกรัฐมนตรี ที่ต้องใช้คะแนนเสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก ของสองสภา แต่การเลือกประธานสภาใช้สภาเดียวและสามารถใช้เสียงข้างมากของสสได้ เมื่อถามว่าการเสนอชื่อประธานสภาสามารถเสนอชื่อมากกว่าสองคนได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าจะเสนอแข่งห้าคนก็ได้ จะใช้เสียงข้างมากของสสในการตัดสิน ตนจึงขอย้ำว่าโอกาสที่จะเลือกไม่ได้ไม่น่าจะเกิดขึ้น เพราะหากสองพรรคคะแนนเสียงต่างกัน ใครจะชนะก็ได้ ทั้งนี้เมื่อถามอีกว่าถ้าหากพรรคอันดับหนึ่งและอันดับสองเสนอชื่อแข่งกัน กลุ่มพรรคขั้วที่สามที่มีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง จะมีการเสนอชื่อแข่ง สามารถทำให้มีโอกาสส้มหล่นหรือไม่ นายวิษณุระบุว่าตนไม่เห็นเหตุที่จะเกิดขึ้น เพราะตอนนั้นต้องเสนอไปพร้อมกัน พรรคหนึ่งก็เสนอ พรรคสองก็เสนอ และถ้าหากกลุ่มพรรคขั้วที่สามอยากจะเสนอก็เสนอไป แล้วก็มาโหวตแข่งกัน เพราะอาจต้องมีการแสดงวิสัยทัศน์ หรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับมติสภา แต่ถ้าหากมีแล้วฟังไม่หมดก็เลื่อนไปโหวตต่อในวันถัดไปก็ได้